จะพาทุกคนนะคะ ไปไหว้พระพิฆเนศกันค่ะวันนี้ จะบอกว่าวันนี้ฝนตก แว่วๆมาว่าเราจะพากันไปจ๊อดแฟร์จริงๆเราก็มากับพวกมันก็ได้นะ แต่พวกมันไม่ให้เรามา คือแบบว่าเป็นช่างถ่ายรูปที่ลงทุนมากก็คือ มีฟงมีแฟลชให้ด้วย ไม่ได้เน้นกินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากินอิ่มมาแล้วในระดับหนึ่ง ตอนนี้คือเน้นเล่นกับเน้นถ่ายรูปกันแล้ว อร่อยไหม เหมือนบ้านเราไหม อิ่มบุญ อิ่มท้อง แต่ไม่ได้ไปจ๊อดแฟร์ เราจะตัดพ้อจนกว่าเราจะได้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Beeyaa อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปมูแล้วก็ ไปเที่ยวกันค่ะ มาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันจ้า เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ เพราะว่าเราใช้กล้องมือถือถ่ายอาจจะแบบเสียงไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่แบบพอที่จะถ่ายได้เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเสียงมันดังมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันทุกคนไปเลย นี่คือสมาชิกและผู้ร่วมทางของเรา เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปไหว้พระพิฆเนศกันค่ะวันนี้ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ แยกห้วยขวางพอดีนะคะ
แยกห้วยขวาง
อันนี้เดี๋ยวเรารอเพื่อนเราอีกสองคนนะคะ ที่กำลังตามเรามา เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้รอค่ะ นี่ ว้าว เราซื้อแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหว้ องค์พระพิฆเนศข้างในกันนะจ๊ะ เอาจริงคือคนเยอะมากนะคะ เมื่อกี้เราไปไหว้องค์พระพิฆเนศมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปไหว้ด้านในนะคะ ก็คือจะไปขอพระศิวะแล้วก็พระแม่อุมาเทวีนะคะ ซึ่งที่นี่คือสวยงามมากทุกคน นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราอะไปไหว้ด้านในมาแล้วนะคะ เราก็มาไหว้พระราหูจ้า นี่เสร็จแล้ว ทีมงานเราก็มาครบแล้ว อี ไปกันต่อ จะบอกว่าวันนี้ฝนตก เรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะคะ แต่แว่วๆมาว่าเราจะพากันไปจอร์จแฟร์ ซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะไปกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง นี่เราก็แวะซื้อน้ำกันก่อนนะคะ จริงๆเราก็มากับพวกมันก็ได้นะ แต่พวกมันไม่ให้เรามา มันบอกมันจะเอามอเตอร์ไซค์มาสรุปมันเอารถใหญ่มา แล้วให้สามสาวนั่งแท็กซี่กันมาเอง งงมาก แต่ว่าพี่แท็กซี่อ่ะดีมากเลยนะ
ใหญ่ไง
คือเขาบอกว่าเขาเอาแค่สองร้อยก็พอ
ไม่จอดที่ตลาด
แต่ค่าแท็กซี่มันสองร้อยสิบห้าบาทเราก็แบบ
ไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้จอดบ้านเลย
ให้ไปเลยสองร้อยยี่สิบนะคะ
โหสภาพถนน มอไซค์ยังแบบ
ขอบคุณในความน่ารักของพี่เขาด้วย เออ เผื่อพี่เขามาดูคลิปนี้ ต่อไปจะพาไปไหนพี่
บรรทัดทอง
ไปบรรทัดทอง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่เราจะได้ไปนะ คือ ช่วงชีวิตวัยรุ่นของฉันนี่คือแบบแคบมาก
เธอลองเปิดดิ ลองลองลองเปิดดิว่าวันนี้ร้านมันเปิด
พอมาเจอพวกคันนี้ก็คือแบบกว้างขึ้นมาทันที
อุ้ย
โอ้ย
เสี่ยวตูดเลยกู
อะไรกันครับเนี่ย
ขี่คันนี้ไปนี่ดีกว่า
ไปไหน
เชียงราย
อุ้ย มีอ้วกอะบอกเลย
พีเล่นทุกโค้งเลย เราจะบันเทิงกันทุกทั้งวันเลยมึง
เออ มันน่า มันน่าจะแบบเอียงแบบซ้ายขวาอย่างเงี้ย
อุ้ยคันเหลืองไหม คันเหลืองไหมมึง
นี่เรามาถึงบรรทัดทองแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาเราไปกินร้านแรก เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะพาเราไปกินร้านไหน ผู้นำชุมชนพาเราไปแล้ว เดินไกลไหมพี
ก็เลือกเอาอ่ะกินร้าน
เลือกเอา โอเค แล้วดูดิ สองข้างทางคือ ร้านเยอะมากตรงนี้ คือบีอ่ะเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม ที่บรรทัดทองน้องบอกว่าแบบมีของกินเยอะมาก เยอะจริง แต่ เขาจะพาเราไปกินอะไรไม่รู้ แต่อย่างแรกเขากินของคาวก่อนเถอะ ได้ตบได้ของว่า
อันนี้สุดแล้ว
ฝั่งนู้นคือแบบ คนเยอะมาก
คิวเยอะสุด เกือบเกือบ
ตอนนี้เราจะไปทางไหนอ่ะ นี่เราเดินเดินข้ามถนนกันอีกแล้ว เรายังหาร้านที่จะกินไม่ได้เลยนะ แต่คือฝั่งนี้ไม่ไหว เพราะว่าคิวเยอะมาก แน่นจัดเลย เดี๋ยวเราต้อง ไปดูร้านที่แบบคิวไม่เยอะมาก เราจะไปลองดูสักร้านหนึ่ง ไปจ้ะ ผู้นำหมู่บ้านเราพาเราไปไหนเราก็ไป คือแบบมันหลากหลายมากอะมันมีทั้งของหวานของคาว แล้วก็แบบ อาหารแบบหลากหลายอะ แต่เรายังไม่ได้กินสักร้านเลย ตอนนี้เราได้ร้านที่จะกินแล้วนะคะ วันนี้เราจะกินที่ ร้านอะไรเนี่ย อีจาสุกี้หม่าล่าค่ะ คือจะบอกว่าพอเดินผ่านมาใกล้ๆตรงนี้นะคะ คือหอมมากทุกคน นี่เราเหลือแค่คิวเดียวใช่ปะ นี่เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังรอหม้ออยู่นะคะ ซึ่งในเนี้ยเขาก็จะเป็นหม่าล่าแบบใส่ใส่พานใช่ป่ะ แล้วเราอ่ะก็ไม่รู้จะ เอ่อทำน้ำจิ้มยังไงก็เลยให้ทางร้านเขาทำให้มาดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเขาปรุงให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอชิมตอนที่แบบทุกอย่างพร้อมแล้วเลยดีกว่า แล้วน้ำซุปเขาก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้น้ำซุปมาแล้ว ของบีเลือกเป็น น้ำซุปหม่าล่านะคะ แล้วก็น้ำดำนะ จริงๆเขามีเยอะมากเลยนะทุกคน ก็ใครชอบแบบไหนก็ตามนั้นเลยค่ะ ชิมสิว่าน้ำจิ้มเป็นยังไง
จิ้มเหรอ
เธอลองชิมสิ นี่ เราเราเราเองก็ยังไม่ได้ชิมเลยอะ
เดี๋ยวยังคุณไม่ดีพอ
อ่ะ ชิมอีกรอบ
ออกแบบถั่วถั่วเผ็ดเปรี้ยวหน่อยหน่อย
หลังจากที่เราให้เพื่อนเราชิมกันมาสองรอบนะคะ ก็ยังตอบไม่ได้ เดี๋ยวเรามาชิมให้ดู เฮ้ยมานั่งใกล้กันแล้ว รสมันไม่จัด แต่ว่า มันเหมือนใส่เครื่องเคียงเข้าไปเยอะ แต่เราต้องลองกินกับซุปแล้วก็ ที่เราใส่ก่อน เราถึงจะรู้ว่ามันจะแบบเข้ากันหรือเปล่า เราก็เอาก่อนเลยจ้ะ เมื่อกี้ทำตะเกียบหล่นไปแล้ว ได้คู่ใหม่มาอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูว่าข้างๆเขากินอะไรกันบ้างนะ
เป็นไงเชื่อผมยัง ว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวัง
อันนี้ของเจ้าแป้ง ของกินคือแบบเยอะมาก เราอยากได้ที่มันเผ็ดๆกว่านี้หน่อย เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำจิ้มนะคะ ไปปรุงใหม่เพราะว่า เมื่อกี้ที่เขาปรุงให้มา เรารู้สึกว่ามันยัง ไม่เผ็ด มันต้องเติมเผ็ดอีกนิดนึง ดูของคนนี้
มึงต้องใส่ผงนัว
คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะคุณ
ผงนัวหรือเกลืออีดอก
เราเติมแค่นิดหน่อยก็พอนะ เดี๋ยวถ้าเติมเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะกินไม่ได้นะทุกคน แต่จริงๆเขาให้เราเราปรุงเองได้เลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเข้ามาก่อนน้องไง เราก็เลยแบบว่า เออให้พี่ปรุงให้เหอะ อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าแบบ เบสิกพื้นฐานมันมันน่าจะเป็นอะไรไง แต่ก็คือก็ยังไม่ถูกปากก็เลยแบบว่า ไปเติมกันมาอีกนะคะ แก๊งเราคือต้องเติมจ้า เขานะคะ
ร้อน
เขามาที่หลังเราแต่คือเขาแบบ นำอ่ะ ใช้คำนี้ได้เลยเขามันนำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปแก๊งเราก็จะเป็นแก๊งสายคอนเทนต์ ต่อไปก็คือกลางวันขายปลากลางคืนก็เป็นแบบยูทูบเบอร์ พาแบบมีคนพาไปทำคอนเทนต์ก็ไปนะ แต่ถามว่าให้ไปเองอะไม่รู้ ก็คือมันก็ขี่รถกันมาแทนที่มันจะเอาเรามาด้วย ก็คือให้เสียค่าแท็กซี่ทำไมก่อน ตอนนี้คือเราอิ่มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเช็คบิลค่ะทุกคน อิ่มยัง มาก <laughs> แต่ว่าเรายังไม่พอแค่นี้นะคะทุกคน เรามาถึงนี่ทั้งทีนานๆมาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินของหวานกันทุกคน เดี๋ยว ไกด์เราจะพาไปไหนคะ ได้ข่าวว่าไปไกลมากเลยเหรอ
ประมาณสองโลได้
อุ้ย มูสาวาทายเดี๋ยวว่า เดี๋ยวเราจะไปกินปังเย็นนะคะ ซึ่ง อยู่ข้างๆนี้เองนะคะ เวลาใครมากินแบบร้านนี้ใช่ปะก็ไปกินของหวานร้านนู้นกันนะคะ เดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่ร้านไอติมเลยเอ้ยไม่ใช่สิ ร้านปังเย็น ร้านปังเย็น ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินปังเย็นกันอยู่อยู่ตรงนู้นนะคะ ซึ่ง มีดนตรีให้ฟังด้วย แต่ว่าเราก็จะนั่งอยู่ริมถนนแบบนี้ เอาจริงก็คือสองฝั่งข้างทางเนี่ยมีแต่ของกินจริงๆนะ จนแบบ จนไม่รู้ว่าจะกินอะไรอ่ะ มันมันเยอะเกิน ไปค่ะเดี๋ยวแก๊งเราก็ไปกันต่อ ตามเรามา ตามเรามา เราจะพาทุกคนไปกินของหวาน
ก็ต่อคิวกันก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็
นี่ร้านนี้เลยค่ะเล็กใหญ่นมสด
คิวไม่นานครับแป๊บเดียวนะฮะ
อุ้ยเป็นแบบนี้น่ารักมาก น่ากินมากทุกคนหอมมาก เรายืนอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะอยู่ช่วงนี้ก็ยังแนะนำเพลง
ไปไหนอะคะพี่น้อง นี่ค่ะเมนูแรกของเรามาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วอุ้ย feel แบบ สมัยก่อนสมัยเก่า สมัยเราเรียนประถม
สมัยไหน
ก็สมัยสมัยนั้นแหละ
กดตังค์ให้นะ
คือเขาแบบเก๋กูด ของเราวันไหนอ่ะ
นมเอ่อนมคาราเมลกับ
อะไรก็ไม่รู้แป้ง
แปดสิบ
เหมือนเด็กเลยเนาะอะไรก็ของเรา
เออ อะไรอะไรก็ของเราหมดเลยนี่
สี่
ของไม้หมดนี่แหละ
อันนี้ อันนี้ของเพื่อนเราแต่เราจะกินด้วยแบบนี้
เก้าสิบ
แต่ว่าเราสั่ง
ไม่กินกินด้วยกันกินด้วยกัน
เก้าสิบ
เราสั่งไอ้นี่ไปอยู่นะปังเย็นน่ะเราไปสั่งแล้วแต่ว่าน่าจะมาทีหลัง
สามห้า ร้อยแปดสิบ อีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราเจ็ดห้า
ได้ได้ได้ขนม
ที่นี่เขาจะมีเป็นแบบ
สี่สี่
โฟกซองอ่ะเออให้ฟังด้วยอ่ะ
สองร้อยแปดสิบ
เพลิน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 คือเป็นแบบ
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
อันเนี้ยนะ
เดอะแก๊งใส่คอนเทนต์ไปเรียบร้อยแล้ว
ห้าสิบ
feel แบบว่าคือคือไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะแต่คือขอให้ได้ถ่ายรูปก่อน เออแล้วก็เหมือนแบบว่าต้องต้องเหมือนแบบจับบัตรคิวอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปอะไรแบบนี้เนี่ยพอเห็นโกโก้ที่ไหนนั้นนึกถึงโกโก้อาม่าตลอดอยากไปกินนี่ ปังเย็นของฉันมาแล้ว
ยังไม่ได้หั่นเลยอ่ะ มัน
เอาให้ดูเอาให้ดูคือจะกินยังไงให้หมด
น่า น่าจะเกินด้วย
แบบ หิวโหยทั้งที่เพิ่งกินแบบสุกี้เมื่อกี้นี่
ผมมันไม่น่าสั่งชาเขียวเลยอ่ะถ้ามีอันเนี้ย เอาคืนได้ไหม
เอา เอาเอา เอา เฮ้ยพี่เขาให้ช้อนหนึ่ง
ได้ ให้เนี่ย
อันนี้คือแบบว่าเป็นช่างถ่ายรูปที่ลงทุนมาก็คือมีฟงมีแฟลชให้ด้วย ตอนนี้คือแบบว่าไม่ไม่ได้เน้นกินเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากินอิ่มมาแล้วในระดับหนึ่งตอนนี้คือเน้นเล่นกับเน้นถ่ายรูปกันแล้วดูวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มีใครอยากสว่างไหมอ้าวไป อู้ ไม่ดีไม่ดีกับก่อนน่าสดเกินไป
สว่างเกิน อร่อยไหม เหมือนบ้านเราไหม คือแบบมาไกลทำไมวะ
มีใครอยากเห็นหน้าสดกันไหม อู้
เอามาเติมความหวานให้กับ แก๊งเรา แทน ปีใหม่ที่ว่าฟิตหุ่นก็พับเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะล่าสุดฉันยังติดซิทอัพตัวเองอยู่สองร้อยวันนี้กูมากินอีกแล้วกูกูติดอีกสามร้อยเป็นห้า
โอเค
น้ำหนักไม้ไม่ถึงเจ็ดสิบห้าไม้ไม่ไป
นี่กูกินไปกว่ากำลังกายไปไม่เห็นเหรอ
แต่พี่ไม่ถึงหกสิบห้าพี่ก็กูจะ
จะออกกำลังกายตลอดคือคือยกยกช้อนตลอด
เล่นเวทอยู่เนี่ย
ไปแล้วนะไปวิ่งก่อนนะ วิ่งไปสักรอบนึง
มาเดี๋ยวกูจับกล้องให้อ่ะ มึงแดกซะกินเถอะ
มีการแบบว่ากลัวกลัวเพื่อนไม่ได้กินนะไม่ใช่หรอกกลัวเพื่อนไม่เท่ากัน
เออกินเถอะ กินกินกิน
อันนี้คือแบบ เดินไปสั่งมาเลยนะ
ข่าวไวมาก
แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไงเห็นมันบอกว่าใหญ่ปกติมันก็จะไม่ใหญ่ขนาด
รีวิวค่ะรีวิว
ทำต่อเนื่องกันนะฮะจะอยู่ที่จังหวะ
แหละ
เรื่องสุดท้ายนะครับขออนุญาตฝากเพลงกันสักประมาณสองเพลงแล้วกัน
ฮะ
คนสวยเขาจะไม่มีผัวกัน
แต่ว่าจะเหลือเหลือเหลือเวลาอยู่เดี๋ยวลองดูกันนะ
คนสวยและฉลาดเขา
เลยสักเพลงหนึ่งนะ
ไม่ได้นะ on air ไม่ได้คำนี้
กล้อง
on air ไม่ได้ต้องเซ็นเซอร์อีก
เยอะๆนะรู้เปล่าเป็นห่วง กินเยอะ
กินปังไงให้เหมือนจิ้มแจ่วปลาร้า
เออ
ยังไง มาใจเย็น
แล้วกินแล้วกินปังเย็นเหมือนกินจิ้มแจ่วอ่ะทุกคนเนี้ย เห็นโกโก้แล้วนึกถึงโกโก้อาม่าเลยไปปะ
ไปไหน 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 ไปไหนอีกแล้ว
ดูหน้าคนขับรถแล้วเหมือนแบบไม่ไป
ตาดิตาทะลักก็
เลิก พี่ต่ำเลิกลาก โอ้ย อะไรขนาดนั้นก่อน
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ไม่ไหนละ
น่ากลัวมาก
กล้องน่าจะได้กลิ่นด้วย
จะบาดลิ้นเหรอ
อุ้ย ลืมไปว่าเป็นมีด
ใช้อะไรคะเมื่อกี้
มีด
มีด
ไหนๆก็หวานแล้วนี่ก็
ก็ไปไป
นี่คือสภาพหลังจากที่เรากินกันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนมาดู
เยอะเยอะเยอะ
ไม่เหลือแม้แต่ซากจากจากที่แรกที่เราแบบว่าดูคึกคืน ตอนนี้ไม่คึกคืนแล้ว ไปจ่ายตังค์กันจ้า
ใครใครจะไปจ่าย
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะคะ วันนี้ เราน่าจะจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วห้าทุ่มแล้วยังไม่ได้ไปจอร์ดแฟร์เลย เดี๋ยว มาครั้งหน้าก็ได้นะคะทุกคน ทริปนี้นะคะ อิ่มบุญ อิ่มท้อง แต่ไม่ได้ไปจอร์ดแฟร์รอบหน้าต้องมาอีกต้องไปอีก เราจะตัดพ้อจนกว่าเราจะได้ไปนะคะ ตอนนี้เดอะแก๊งก็คือพร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว อุ้ย
ไปออกกำลังกายต่อ
อุ้ย ไม่เอาแล้ว พักผ่อน แล้วคือรถเราอยู่อย่างไกลอ่ะ ตอนมากินก็คือเดินแบบชิล แต่ขากลับก็คือขาจะไม่แบบจะไม่ก้าวแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราต้องจบคลิปแค่นี้แล้วนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวมาดูว่า ไกด์เขาจะพาเราไปไหนต่อนะคะ แต่ที่รู้วันนี้กลับบ้านนอนจ้ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยทุกคน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย